วางใจยังไงในวันที่โกรธและผิดหวัง สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ที่ช่อง The Bookmarks Story นะคะ เชื่อว่าช่วงนี้ด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ก็อาจจะทำให้เราหลายๆคนเนี่ยอยู่ในสภาวะที่มีความรู้สึกผิดหวัง มีความโกรธเกิดขึ้นเนาะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน แต่ประเด็นก็คือใจของเรามันโกรธไปเรื่อยๆ มันผิดหวังไปเรื่อยๆ ถ้าเราแบกความรู้สึกนี้ไปกับเราเรื่อยๆ เราก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาพลอยก็ตกอยู่ในสถานการณ์นั้นเหมือนกัน จนเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะใช้ชีวิตอยู่บนโหมดนี้ไปเรื่อยๆ ก็เลยพยายามที่จะจัดการกับโลกภายในของตัวเอง แล้ววันนี้ก็เลยเอาสิ่งเหล่านั้นมาตกตะกอนแล้วก็แชร์กับทุกคนในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้เราก็อยากจะเปิดด้วยเรื่องของการยอมรับอารมณ์ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นก่อน การมองเห็นว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดเพราะอะไร เราโกรธเพราะอะไร เราผิดหวังเพราะอะไร มันอยู่ที่ตรงจุดไหน แล้วก็ยอมรับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นค่ะ มันไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าเราจะมีความรู้สึกที่มันเป็นเหมือนด้านมืดของตัวเองบ้าง แล้วก็อยากชวนทุกคนมาลองหาพื้นที่ในการวางจิตวางใจของเราดู ว่าเราจะวางจิตของเรายังไงในสถานการณ์นี้ให้เราไม่ต้องแบกความโกรธและความผิดหวังไปเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะมีวิธีที่เป็นเทคนิคต่างๆนะคะ ที่พลอยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับการจัดการความรู้สึกในตอนนี้ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะเบสมาจากประสบการณ์ของตัวเอง แล้วก็การตกตะกอนที่ได้ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา แล้วคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่สามารถเอาไป แอพพลาย ใช้ในตามวิถีของตัวเองได้ ยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ part แรกก่อนเลยค่ะว่าเราจะทำยังไงเมื่อเจอว่ามันมีความรู้สึกโกรธแล้วก็ผิดหวังเกิดขึ้น แล้วมันก็ไม่ move on ไม่หายไปง่ายๆสักที ก่อนอื่นเลยพลอยว่าเรายอมรับว่าเรารู้สึกค่ะ สำหรับคนที่รู้สึกอย่างรุนแรง มันไม่ยากที่จะมองเห็น แต่บางคนที่รู้สึกแต่ไม่อยากจะรู้สึก แล้วไปกดทับมันเอาไว้ ว่าไม่หรอกฉันไม่รู้สึก มันอาจจะยิ่งทำให้เราอ่ะไม่สามารถจัดการกับต้นตอของความรู้สึกโกรธความรู้สึกผิดหวังได้ แล้วเราก็จะแบกมันไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วมันก็จะค่อยๆตกลึกลงไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราค่ะ ถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยพอมันจะแบบแงะออกมาจัดการมันก็จะค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ามันจะมีอารมณ์มีความรู้สึกเกิดขึ้น ไม่ต้องไปกดทับมันค่ะ ให้เขาแสดงตัวออกมา เราจะได้มองเห็นว่าเรามีความรู้สึกนี้เกิดขึ้น บางคนอาจจะรู้สึกผิดหวัง บางคนอาจจะรู้สึกโกรธเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลที่ออกมา หรือว่า ระบบ โครงสร้าง กระบวนการ จนไปถึงบางคนอาจจะมีความรู้สึกหมดหวังกันไปเลยทีเดียว หรือเราอาจจะนอยจนเราแบบเราไม่อยากจะรับรู้อะไรของโลกใบนี้ของประเทศนี้แล้ว มันก็เกิดขึ้นได้ แต่ไม่เป็นไรเรามองเห็น เรายอมรับว่าเรารู้สึกแบบนั้นเกิดขึ้นจริงๆ ทีนี้พอเรามองเห็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นแล้วอะค่ะ เราจะค่อยๆมาจัดการกับเขาได้ง่ายขึ้นเนาะ ขั้นตอนถัดไปเนี่ยพลอยคิดว่ามันคือการที่เราแยกให้ออกว่าสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นน่ะมันคืออะไร เอาแค่สาเหตุเบื้องต้นก่อนก็ได้ว่าที่เราโกรธเราโกรธอะไร ที่เราผิดหวังเราผิดหวังกับอะไร เราโกรธโครงสร้างเราโกรธระบบ เพราะว่าเรารู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นมันนำมาซึ่งความไม่ยุติธรรมใช่ไหม อันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุต้นตอที่ทำให้เรารู้สึกโกรธ หรือเรารู้สึกว่าที่เราโกรธเนี่ยเพราะเรารู้สึกเสียงของเรามันมันไม่มีค่า หรือแม้แต่ความผิดหวังที่เกิดขึ้น เราผิดหวังมาก เพราะว่าเราคาดหวังไว้สูงมากๆ ที่ชวนทุกคนมามองหาว่าความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดที่ตรงจุดไหน แล้วมันเกิดเพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่เราโกรธอ่ะ หรือเราผิดหวังอ่ะ มันมักจะเกิดจากคุณค่าที่เรายึดถือนั่นแหละค่ะ เราอาจจะยึดถือความเท่าเทียม เราอาจจะยึดถือความยุติธรรม หรือเราอาจจะยึดถืออะไรก็แล้วแต่ และเมื่อมันไม่เป็นไปตามเกณฑ์ไม้บรรทัดของเรา มันก็เลยทำให้เรารู้สึกโกรธ รู้สึกผิดหวังไม่พอใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ตัวเพลงก็รู้สึกโกรธไปกับโครงสร้างใหญ่เนาะ ที่เรารู้สึกว่า เออ เราอยากเห็นมันพัฒนามากขึ้น แต่ว่าเรายังคงมองเห็นว่ามันยังอยู่ที่เดิม แล้วมันก็ยังเป็นปัญหาใหญ่ที่กดทับผู้คนเอาไว้ ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม นั่นคือสิ่งที่เราโกรธ และเราก็รู้สึกโกรธไปกับคนที่รู้สึกมีความทุกข์ รู้สึกโกรธไปกับคนที่โกรธในสิ่งเดียวกับเรา ซึ่งสิ่งเหล่านั้นมันก็อาจจะสะท้อนกับคุณค่าที่เรายึดถือในเรื่องของความยุติธรรม แล้วก็ความเท่าเทียมกันศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ที่มันก็มักจะทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดขึ้นมาได้ง่ายๆกับเรื่องพวกนี้นะคะ แต่อย่างที่บอกเนาะ คุณค่าที่เรายึดถืออ่ะ มันก็คือเป็นไม้บรรทัดของเรานั่นแหละ การตัดสินว่าถูกหรือผิด เป็นขาวหรือเป็นดำ มันก็ขึ้นอยู่กับสายตาของเรา หรือความรู้สึกผิดหวังที่เกิดขึ้น มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราให้คุณค่ากับความหวัง ความหวังคือเชื้อฟืนเชื้อไฟหนึ่งในการดำเนินชีวิตในการเดินต่อไปของชีวิตเรา มันก็เกิดจากความรู้สึกที่มันเป็นความเชื่อลึกๆในใจเรานั่นแหละว่า เออ เราเชื่อว่าทุกสิ่งมันจะเติบโตได้ มันจะพัฒนาขึ้นไปในทางที่ดีขึ้นได้ เพราะฉะนั้นความรู้สึกโกรธหรือความรู้สึกผิดหวัง มันก็ ไม่ใช่ด้านมืดไปสักทีเดียว มันแค่กำลังบอกอะไรบางอย่าง ทำให้เรามองเห็นอะไรบางอย่างค่ะ และที่สำคัญก็คือ ถ้าเรา ถ้าเราไม่แคร์เนาะ เราก็คงไม่โกรธใช่ไหม เออ ก็แปลว่าเราก็ยังรัก แล้วเราก็ยังแคร์ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบนั้น แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเราสมควรจะต้องถือพลังงานของความโกรธ พลังงานของความผิดหวัง หรือหยิบใช้มันเป็นเครื่องมือในการดำเนินชีวิต เก็บความโกรธเอาไว้เพื่อที่จะแก้แค้น เพื่อที่จะเป็นเชื้อเพลิงในการใช้ชีวิตให้ดี ซึ่งแบบนี้มันอาจจะสุดท้ายกลายเป็นตัวที่แบบทำลายชีวิตเรา ทำลายหัวจิตหัวใจของตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นคือพอเรายอมรับเนาะว่าเออเรามีอารมณ์นี้เกิดขึ้น เรามองเห็นแล้วว่ามันเกิดจากอะไร มันไปผูกโยงกับคุณค่าอะไรที่เรายึดถือ ใน part ถัดมา เราก็แค่ยอมรับว่าเขาไม่ใช่ศัตรู มันเป็นพลังก็จริง แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่จัดการกับความโกรธที่มันเกิดขึ้น และไม่หนำซ้ำเรามองเห็นมาแล้วด้วยเนี่ย มันอาจจะเป็นเชื้อเพลิงที่มาเผาตัวเราเองในที่สุด เพราะฉะนั้นก็มองดูอย่างมีสตินะคะว่าเรากำลังโกรธเนี่ย ความโกรธนี้กำลังปกป้องอะไรให้กับตัวเรา และความรู้สึกโกรธนี้ เราไม่ควรจะแบกมันไปเรื่อยๆค่ะ เรารู้สึกได้แต่อย่าไปให้พลังงานมันจนความโกรธกลายเป็นตัวเรา เออ ไม่งั้นมันจะแบบกัดกินแล้วก็กลืนกินเราไปเรื่อยๆ ทีนี้เมื่อเรายอมรับแล้วเนาะว่าโอเคเรามีความรู้สึกโกรธ เราก็รู้แหละว่าความโกรธไม่ใช่ศัตรู แต่เราก็รู้ด้วยเหมือนกันว่าเราก็ไม่ควรจะถือพลังงานความโกรธความผิดหวังต่อไปเรื่อยๆ แล้วเราจะจัดการกับมันยังไง เพราะว่าถ้าเราโกรธ เออ เพราะว่าเราอยากจะปกป้องคุณค่าในเรื่องของความยุติธรรมที่เรายึดถือในการใช้ชีวิตเนาะ แต่สุดท้ายความโกรธมันพาเราไปสู่ความแข็งกระด้างในการใช้ชีวิต หรืออะไรก็แล้วแต่จนสุดท้ายมันอาจจะกลายเป็นว่ามันย้อนแย้งกับคุณค่าที่เรายึดถือก็เป็นไปได้ หลักๆก็คือนั่นแหละค่ะ พยายามมองให้เห็นว่าเออไอความโกรธเนี้ยมันกำลังปกป้องอะไรให้กับตัวเรา ซึ่งภายใต้สิ่งเหล่านั้นน่ะ จริงๆเราอาจจะเจอกับอะไรบางอย่างที่มันมากกว่าคำว่าความยุติธรรม หรือความเท่าเทียมกัน หรือศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ เออ อย่างตัวเพเองอ่ะ พอแบบทำความเข้าใจตัวเองลงไปเรื่อยๆใช่ไหม เราก็มองเห็นว่า เออ โอเค ความโกรธเนี้ยมันสะท้อนคุณค่าในเรื่องที่บอกไปอะเนาะ แต่ลึกๆแล้วอะ มันก็ มันก็เกิด ไอ้คุณค่าเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นเพื่อที่จะ ปกป้องความรู้สึกอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างใน แล้วพอมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราวางคุณค่าเอาไว้ เราก็เลยรู้สึกโกรธ และไอ้สิ่งที่เราปกป้องอยู่ข้างในนั้นน่ะ มันคืออะไรกันแน่ จริงๆแล้วพอเรามองลึกไปเรื่อยๆค่ะ เราก็เจอว่าภายใต้ความที่เรารู้สึกไปกับความไม่ยุติธรรมเนี่ย ความไม่เท่าเทียมกันเนี่ย หรือว่าเรื่องของศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เนี่ย เพราะสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาเพื่อปกป้องความรัก ก้นบึ้งข้างในมัน มันคือความรักที่เรามีให้กับเพื่อนมนุษย์ ความรักที่เราไม่ได้อยากเห็นเพื่อนมนุษย์มีความทุกข์หรือไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีคุณค่า พอเรามองเห็นแบบนี้ มันก็เลยเริ่มที่จะวางลงได้ ในแง่มุมที่ว่าถ้าเรามีความรักเป็นพื้นฐาน แต่สิ่งที่เรากำลังโกรธอยู่เนี้ย มันก็สะท้อนถึงอีกฝั่งหนึ่งที่เราไม่รัก เพราะฉะนั้นนั่นแหละมันก็คือถ้าเรามองไม่เห็นน่ะ มันจะนำพาตัวเราเองไปซึ่งความย้อนแย้งของคุณค่าที่เราสร้างขึ้นมาในการใช้ชีวิตค่ะ นึกออกไหม เหมือนเรารักในเพื่อนมนุษย์ เราเลยใช้ชีวิตบนคุณค่าของความรู้สึกเท่าเทียมกัน แต่พอมันมีอะไรมาทำให้เราโกรธ เพราะว่ามันแสดงให้เห็นถึงความไม่เท่าเทียมกัน เราก็เลยไปโกรธคนที่ทำให้รู้สึกไม่เท่าเทียมกัน แล้วยึดเอาความรู้สึกรักที่เราน่าจะให้ได้กับทุกคนมาจากกลับคืนมาจากคนกลุ่มนั้น มันก็เลยมาสู่ part ถัดมาค่ะ เรื่องของการวางใจ ว่าเราจะ วางใจของเรายังไงเนาะ พอเราเห็นแล้วว่าเราโกรธเพราะอะไร คุณค่าที่เรายึดถือคืออะไร เราถึงได้โกรธ แล้วเรา เอ่อ คุณค่าเหล่านั้นรวมถึงความโกรธเนี่ย มันปกป้องตัวเราจากอะไร อืม เรามองเห็น intention ที่ดีในตัวเองอะ เออ ว่าเพราะอะไรเราถึงได้โกรธอะไรเงี้ย แล้วเอาสิ่งนั้นแหละมาขยายความเป็นเลนส์ในการมีมุมมองกับภาพที่มันใหญ่มากขึ้น ไม่ใช่เฉพาะสิ่งที่เรากำลังปกป้อง แต่รวมไปถึงสิ่งที่เรากำลังโกรธอยู่ด้วย การวางใจเนี่ยมันไม่ใช่การยอมรับว่า เราต้องยอมรับในความไม่ถูกต้องเนาะ คือโอเค ความไม่ถูกต้องมันก็คืออีกไม้บรรทัดหนึ่งนั่นแหละที่เอามาวัดว่าอะไรคือถูก อะไรคือไม่ถูก แต่เราไม่ได้พูดถึงการที่เราจะต้องยอมรับความถูกหรือความไม่ถูกนั้น แต่ว่ามันเป็นการวางจิตของตัวเราเองมากกว่า ไม่ใช่ว่า วางใจคือปล่อยผ่านสนใจช่างมัน ไม่ ไม่รับรู้ไม่ใส่ใจอะไรอีกต่อไป แต่มันคือการวางความโกรธลง เพื่อที่อย่างน้อยให้เราใช้ชีวิตไปโดยที่เราไม่เบิร์นตัวเองอะเราไม่เผาไหม้ตัวเอง เราไม่ทำลายใจของตัวเราเอง คนที่เราโกรธหรือคนที่เรารู้สึกไม่รัก เหล่านั้นเขาอาจจะไม่ได้รับรู้อะไรกับเราด้วยเลย แต่ว่าตัวเราอะที่รับรู้ความโกรธของตัวเราเอง และมันไม่ใช่แค่จิตใจที่รับรู้อะค่ะ คือร่างกายของเราเขาก็รับรู้ถึงสภาวะอารมณ์ทุกอย่างได้หมด และถ้าเราไม่จัดการอะมันก็จะเก็บอยู่ในเซลล์ในร่างกายของเรานั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนาะพอเราทำ step ก่อนหน้านี้มาได้และเราเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นและเรามองเห็นแบบก้นบึ้งของตัวเราเองและว่ามันกำลังปกป้องอะไรอยู่ เราก็จะเริ่มวางความโกรธและความผิดหวังลง ไม่ได้เป็นการยอมจำนนให้กับสิ่งที่มันเป็นไป แต่แค่ความรู้สึกของเราอะค่ะ วางลงก่อน พอเราวางลงปุ๊บเนี่ยเราเริ่มมองเห็นว่าสายตาที่ทำให้เรารู้สึกโกรธอะมันโกรธจากการที่เรามีไม้บรรทัดเนาะจากคุณค่าเหล่านั้นแหละว่าอันนี้คือถูกอันนี้คือผิด อันนี้คือขาวอันนี้คือดำในมุมของเราอะมันเป็นแบบนั้น ในมุมของเรามันคือถูก และพลอยก็เชื่อว่าในมุมของทุกคนที่แม้แต่คนที่อยู่ตรงข้ามกับเรา เขาก็มองว่ามุมของเขาถูก เพราะฉะนั้นการใช้มาตรอะไรบางอย่างที่มีผลกระทบต่อใจเรานะ เออ การที่นำไปสู่ใจที่ตัดสินว่าอะไรถูกอะไรผิดอ่ะ อันเนี้ยทุกคนมีหมด และมีหมดในมุมของตัวเอง และเป็นในมุมที่ตัวเองถูก ถ้ามองภาพรวมอ่ะเราจะเห็นบรรยากาศของการที่เห็นไม่ตรงกัน แม้ว่าในมุมของเราเราจะมองเห็นแต่แฟกต์เลยว่าเนี่ยคือแบบการกระทำแบบนี้คือถูกอันนี้คือผิดอ่ะ แต่ในอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขามีเหตุผลมา support ได้เสมอว่าสิ่งที่เรามองว่าถูกมันก็ไม่ถูกนะ เพราะฉะนั้นอะไรคือถูกถูกไหมคะ มันก็มันก็อยู่ที่ที่สายตาที่เรามองพลอยเข้าใจนะว่าถึงตรงจุดเนี้ยมันยากที่จะยอมรับว่าสิ่งที่เราเชื่อว่าถูกมันจะถูกหรือไม่ถูกก็ได้ แต่ถ้าเราไม่ยึดถือไม่ยึดติดมันอะเราจะวางความรู้สึกโกรธลงได้ง่ายมากขึ้น และย้ำอีกครั้งไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องยอมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่เราปล่อยวางความยึดติดในอะไรบางอย่าง เพื่อคืนพลังงานให้กับตัวเอง เพื่อที่ตัวเราเองจะได้ move on จากความรู้สึกโกรธและผิดหวัง แล้วถึงจะไปทำใน step ถัดๆไปได้ ไม่งั้นสิ่งที่เป็น action ที่เราขับเคลื่อนด้วยความโกรธอะค่ะ มันก็จะวนอยู่ในอ่างแบบนั้น และบางทีมันก็นำไปสู่พฤติกรรมที่ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง และไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อคนที่เห็นด้วยกับเรา ทีนี้พอเราเริ่มเข้าใจในจุดนี้มากขึ้นอะเราเรา ตัวเราเองละกันเนาะก็ได้รับความอัศจรรย์ใจอย่างหนึ่งละกันก็คือในวันที่เรารู้สึกขุ่นมัวมากๆเราก็ตื่นมาแล้วอยู่ๆจิตมันก็รู้จักขันธ์ห้าและความว่างขึ้นมา เราคงไม่อธิบายว่าขันธ์ห้าคืออะไรเพราะว่าถ้าอธิบายมันก็จะต้องมีอีกคลิปหนึ่งกันเลยทีเดียวทุกคนสามารถไปเสิร์ชหาได้ค่ะของเอ่อคลิปใน YouTube เนี่ยมีพระอาจารย์หลายๆท่านก็ได้เทศให้ความรู้เอาไว้เยอะมากๆนะคะทีนี้ขันธ์ห้าเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ทุกคนมีแหละเนาะแล้วเราก็ใช้ขันธ์ห้าในการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้สิ่งที่พลอยได้ในวันนั้นเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าความรู้สึกขุ่นมัวที่มันเกิดขึ้นความคิดฟุ้งซ่านต่างๆที่มันเข้ามามันเกิดขึ้นบนกระบวนการและกลไกทำงานของขันธ์ห้าของเราและมันก็เกิดขึ้นบนกระบวนการและกลไกขันธ์ห้าของคนอื่นและขันธ์ห้าของเขากับเราของเขาหลายๆคนกับเราก็มากระทบกันแต่มันกระทบกันที่ขันธ์ห้าค่ะสุดท้ายแล้วว่าถ้ามันมองเข้าไปให้ลึกกว่านั้นน่ะขันธ์ห้าไม่ใช่เราขันธ์ห้าก็ไม่ใช่ของเขาแต่ภายในนั้นมันคือความว่างทุกคนก็คือความว่างและมันคือความว่างอันบริสุทธิ์อะเราก็เป็นเหมือนกันเราก็มาจากที่เดียวกันเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องแบ่งแยกให้เกิดความแตกต่างเกิดความขัดแย้งเรามองเห็นว่าอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นของการกระทบที่ขันธ์ห้าแต่พอเราแยกมันออกจากความว่างอันเป็นต้นกำเนิดของเราทุกๆคนในจุดนั้นความรู้สึกเมตตาแล้วก็กรุณามันเกิดขึ้นค่ะในความรู้สึกที่เรามองเห็นความทุกข์ของตัวเราเราก็มองเห็นความทุกข์ของคนอื่นๆเหมือนกันแม้แต่คนที่เขาไม่ได้อยู่ในฝั่งเดียวกับเราเรายังรู้สึกอยากจะหลุดพ้นจากความรู้สึกโกรธความรู้สึกผิดหวังนี้เลยเขาเองก็คงเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เกิดความเมตตากรุณาขึ้นมาในจุดนี้ว่าเออไม่ว่าเขาจะคิดเหมือนเราหรือไม่อะเราก็อยากจะให้เขาได้มีความสุขได้หลุดพ้นจากความทุกข์ที่มันอยู่ในสถานการณ์นี้สักทีเหมือนและเมื่อวันที่เราได้ยังวนเวียนอยู่เนาะอันนี้คือเหมือนกับสิ่งที่เรามองเห็นและสิ่งที่เรารู้แหละพอเรากลับไปเสพข่าวเรากลับไปในโลกโซเชียลเราก็จะยังเจอเหมือนเดิมค่ะแต่สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเรา move on จากความรู้สึกนี้ได้แล้วก็คือสายตาที่เราได้มองเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนที่ทั้งคิดเหมือนเราและไม่เหมือนเราอ่ะมันต่างออกไปแล้วเออไอความยึดติดในความยุติธรรมไม่ยุติธรรมอะไรเหล่านี้มันวางลงได้แล้วแต่ย้ำอีกทีว่ามันไม่ใช่ การยอมรับเนาะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นถูกหรือเป็นผิดอันเนี้ยเออคือเราเรา leave อันนั้นเอาไว้ไม่ได้ไปพูดถึงมันนะคะแต่ว่าเป็นการมองให้เห็นถึงการยึดติดของใจเราเองนี่แหละว่าเออมันคืออะไรและเราวางมันลงไป เราก็จะได้มีมุมมองต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยสายตาที่เป็นความเมตตาเป็นความกรุณามากขึ้นอืมไม่ว่าเขาจะคิดเหมือนเราหรือไม่ซึ่งสิ่งนี้แหละมันทำให้ความโกรธของเรามันก็ มันก็ทุเลาลงไปได้เยอะมากๆซึ่งสิ่งหนึ่งที่มันก็ช่วยทำให้ เอ่อเรามีพลังงานนี้กลับมาได้ได้ดีขึ้นก็คือการเข้าถึงพลังงานความรักค่ะอันนี้อาจจะฟังดูเป็นเรื่องทางจิตวิญญาณหนึ่งแต่ไม่ใช่เรื่องแบบเอ่อวิญญาณแบบผีสางหรืออะไรอย่างงี้นะเออในทางจิตวิญญาณในทางพลังงานเรารู้สึกว่าพอเราได้ เอ่อเข้าถึงพลังงานความรักอันบริสุทธิ์มันทำให้หัวใจเราแบบมันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักมากขึ้นแล้วพอด้วยพลังงานที่ fulfill ให้กับตัวเองด้วยความรักแล้วอ่ะมันก็ทำให้ เราสามารถที่จะมีสายตาบนความรักได้ดีขึ้นพลังงานความรักอันบริสุทธิ์ก็อาจจะมาจากกระแสพลังงานที่มันอาจจะยิ่งใหญ่กว่าตัวเราอาจจะเป็นโลกใบนี้เป็นธรรมชาติเป็นความรักภายในจิตวิญญาณของตัวเองแก่นแท้ของตัวเองหรือพลังงานความรักอันบริสุทธิ์อะไรก็แล้วแต่ที่ที่เราเคยได้สัมผัสมาเราลองน้อมพลังงานความรักเหล่านั้นนะคะเข้ามาในหัวใจเราพอรู้สึกว่าเออมันช่วยยกระดับพลังงานของเราอะได้ดีขึ้นประกอบกันไปเนาะกับการที่เราทำความเข้าใจตัวเองแล้วก็มองเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปตามความเป็นจริงอย่างที่เราไล่มาในต้นคลิปนะคะส่วนเทคนิคอื่นๆที่เราเอาไว้ใช้ในการวางใจในช่วงที่ผ่านมาเนาะอันแรกก็คือเราต้องติดเบรกให้กับตัวเองคือการที่เราเสพข่าวแบบตลอดเวลาอย่างต่อเนื่องอ่ะมันมีแต่เป็นการแบบสุมไฟ <laughs> สุมไฟความโกรธและความผิดหวังให้ตัวเองเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเลือกที่จะอ่านข่าวในโทนไหน ข่าวโทนนั้นเขาก็จะเสิร์ฟค่ะเสิร์ฟแบบไม่หยุดเลยเราก็จะ อยู่ใน ห้องที่มีแต่การพูดถึงสิ่งนั้นอยู่ตลอดเวลาเออมันไม่มีทางเลยที่เราจะจะถอนใจของเราออกจากความโกรธและความผิดหวังได้เพราะฉะนั้นการติดเบรกให้กับตัวเองสำคัญมากถ้าอยากรู้ความเคลื่อนไหวความเป็นไปเพราะว่าเอาแค่แบบตั้งเวลาให้กับตัวเองว่าเออเราเราเสพแค่ช่วงเอ่อช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแค่สักช่วงหนึ่งแล้วก็จากแบบแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้สรุปมาแล้วเพื่อที่จะรู้แค่ความเป็นไปความเคลื่อนไหวเท่านั้นพอ เนาะ เพราะว่าไม่งั้นจิตตกมากเลย ถ้าเกิดว่าเสพทั้งวัน แต่ก็ไม่แนะนำ จริงๆไม่แนะนำช่วงแบบหลังตื่นนอนหรือว่าก่อนนอนนะคะ เออ อาจจะแบบเป็นช่วง ช่วงเย็นอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ไม่ใช่ช่วงที่แบบใกล้กับช่วงที่นอนมากเกินไป เพราะมันก็จะรบกวนการนอน อืม อันที่สองก็คือการเขียน journal ค่ะ journal ช่วยได้มาก เออ อย่างน้อยก็คือระบายออกมาว่าฉันรู้สึกอะไร มองเห็นว่ามันโกรธอะ มันผิดหวังอะ แล้วมันแบบเกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันนำพาเราไปสู่พฤติกรรมหรือ action อะไรบ้าง มันได้มองเห็นแบบชีวิตตัวเองนะ ปัจจุบันขณะว่า เออ แบบไอ้ความโกรธความผิดหวังเนี่ย มันทำให้ชีวิตฉันเป็นยังไงในตอนนี้อะไรเงี้ย เออ แล้วมันทำให้เราแบบมีสติขึ้นมาว่า เฮ้ย ต้อง move on ได้แล้วมั้งจากจุดนี้ เออ อันนี้คือแบบส่วนตัวนะคะ แล้วตอนที่เขียน journal เนี่ย มันก็ทำให้เห็นว่า โอเค สิ่งที่ควบคุมได้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นั่นแหละ มันคืออะไรบ้าง สิ่งที่ ควบคุมไม่ได้เนาะ เรารู้อยู่แล้ว สิ่งที่ควบคุมได้คือภายในกับ action ของตัวเรา อย่างที่พลอยบอกก่อนหน้านี้ การวางใจไม่ได้แปลว่าเราเรายอมที่จะไม่ทำอะไรแล้ว เออ แต่ว่าพอเราวางใจเราปล่อยวางให้ใจเราสบายได้แล้วอะค่ะ เราจะมองเห็นว่าเราทำอะไรได้บ้าง เออ เราก็ไปทำ ไปทำใน ในสิ่งที่เราคิดว่า เราควรจะทำ แล้วข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ นั่นแหละ เราระวัง มากๆกับการที่จะทำให้ตัวเองเกิดความรู้สึกเกลียด โดยเฉพาะคนที่คิดต่างกับเรา อืม อันนี้สำคัญมากๆเลย เพราะว่าพอมันทริกเกอร์จุดนั้นขึ้นมาแล้ว <laughs> พอมันจุดไฟขึ้นมาแล้วอ่ะ มันลามทุ่งได้ง่ายมากนะคะ แล้วมันอาจจะเป็นสิ่งที่ย้อนแย้งกับความรู้สึกที่ก้นบึ้งของเราในเรื่องของความรัก พอเราโกรธจนไปถึงเกลียดอ่ะ เราแบ่งแยกเราตัดสินคนที่คิดไม่เหมือนเรา รู้สึกไม่เหมือนเรา จนกลายเป็นว่าเขาเป็นคนละพวกกับเรา นั่นแหละ ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็คือตรงกันข้ามกับสิ่งที่เรายึดถือด้วยซ้ำเนาะ เพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยก็เป็นเรื่องที่เราเราระวังมากๆ แล้วก็อยากจะให้ทุกคน aware ค่ะ เพราะว่าความเกลียดมันก็ มันก็เป็นพลังงานแบบมหาศาล เออ แต่ว่ามันก็หนัก มากๆกับชีวิตเราเหมือนกันเนาะ สุดท้ายแล้วก็ เราอาจจะมองเห็นภาพใหญ่ว่าเออแบบบ้านเมืองเป็นยังไงอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อยากจะให้ทั้ง zoom out และ zoom in ค่ะ zoom out ออกมาจาก echo chamber ของตัวเราเองว่าเราอาจจะได้รับแต่สิ่งที่คล้อยไปตามกันกับสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เรารู้สึก แต่จริงๆมันอาจจะมีอีกด้านหรืออีกหลายๆด้านที่เราก็ไม่เคยเปิดใจที่จะไปรับรู้หรือสัมผัสเลย รวมไปถึงการกลับไป zoom in ค่ะ กลับมา zoom in สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา ครอบครัวเราเพื่อนเรา ที่ไม่ได้มีเรื่องเหล่านั้นเข้ามาเกี่ยวข้อง รวมไปถึงซูมอินเข้าไปภายในจิตใจของเราค่ะ เดินทางกลับไปภายในของตัวเราเอง คือเราอาจจะควบคุมอะไรมากมายของประเทศนี้โลกใบนี้ไม่ได้ แต่เราจัดการกับวิธีที่เราจะเติบโตและเรียนรู้ไปกับโลกใบนี้ไปกับความโกรธและก็ความผิดหวังได้ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่อยู่ในสถานการณ์นี้ในความรู้สึกนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนหรือเชียร์ใครก็แล้วแต่ เออ พลอยเชื่อว่ามันก็อยู่ในพลังงานมวลรวมที่ที่ค่อนข้างหนักกันทุกคน ก็ขอให้ move on ไปได้ แล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตไปจากเรื่องนี้นะคะ หวังว่ามันจะพอให้ทุกคนได้ไอเดียไปบ้างว่าเออเราจะเราจะจัดการกับชีวิตยังไง จัดการกับความรู้สึกนะตอนนี้ของเรายังไงเนาะ ถ้าใครมีเทคนิคอะไรนอกเหนือจากนี้นะคะ ว่าแบบเอ้ยเราจะวางจิตวางใจของเรายังไงในวันในวันที่เราโกรธในวันที่เราผิดหวังอะไรเงี้ย ก็มาแชร์ด้วยกันได้ในคอมเมนต์นะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปกันแล้วค่ะ บ๊ายบาย